สวัสดีจ้า คลิปนี้เราจะพามาเปลี่ยนถ่านรีโมทรถยนต์กันค่ะ เปลี่ยนถ่านรีโมทรถยนต์ด้วยตนเอง ในบ่ ในเวลาบ่ถึงห้านาทีนะคะ แต่ก่อนแฟนไปเสียสองร้อยค่ะ เปลี่ยนถ่านรีโมทซื่อๆ อันนี้เราไปซื้อถ่านมาแค่ก้อนละยี่สิบห้าบาท สามสิบห้าบาทค่ะ มาเฮ็ดเองนะคะ เราก็มาแกะออก แกะออกแล้วมันจะมีเครื่องไอ้แผ่นนั้นไอ้แผ่นอยู่ข้างในนะคะ เราก็แกะออกมา แกะออกมาของเราจะมีถ่านสองก้อนนะคะ เป็นถ่านสองก้อน แกะออกเราก็สังเกตเบิ่งค่ะ ข้างหนึ่งมันจะมีสีฟ้าที่คั่นอยู่ แต่ข้างที่บ่มีสีฟ้าคั่นเราก็ต้องหาแนวมาดันออกค่ะ ดันถ่านเก่าออกมาค่ะ ออกมาแล้วสองก้อนนะคะ ของเรามีสองก้อน อันนี้ถ่านของเรานี่ซื้อมาก้อนละยี่สิบห้าบาทค่ะ สองก้อนห้าสิบ นี่ค่ะ เวลาใส่เราก็ต้องสังเกตเบิ่งค่ะ เอาด้าน เอาด้านลบนะคะ บ่ หมายถึงด้านจะมีเรียบๆนะคะ ข้างบนมันจะมีตัวหนังสือ เราก็เอาข้างล่าง ข้างล่างลงนี่คือตัวที่มันเรียบๆนะคะ ก้อนแรกวางลงไป ก้อนที่สองก็วางลงไปในลักษณะเก่าค่ะ ก้อนที่สองวางลงไปในลักษณะเก่าก็ดันเข้าไปให้มัน ให้มันเสมอกันเนาะค่ะเนาะ ดันเข้าไปให้มันเสมอกันค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาเข้าที่เดิมค่ะ เอาเข้าไว้หม้องเก่า เอาแผงไว้หม้องเก่า เปลี่ยนถ่านรีโมทก็แค่นี้อะค่ะ บ่ได้ยากอิหยัง แต่ก่อนแฟนบอกว่าไปเปลี่ยนสองร้อย สองร้อย เราก็เลยมาศึกษาเบิ่งเนาะค่ะว่าเราสิเฮ็ดได้บ่ ก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่ง ต้องมาลองเบิ่งค่ะว่าเราเฮ็ดแล้วแล้วมันจะใช้ได้บ่อีหลีบ่ เพราะว่ารีโมตตัวนี้บ่ได้ใช้มาโดนแล้วค่ะ เป็นปีแล้ว อันนี้เราก็ซื้อเคสมาใส่ค่ะ เพราะว่ารีโมตมันเก่าคัก <laughs> มันลบหมดแล้ว เราต้อง เราต้องซื้อเคสมาใส่ เพื่อสิได้เหลียวเห็นเนาะค่ะว่าตัวใดกดตัวใด เราก็มาประกอบเคสกันค่ะ ประกอบเคส เป็นน็อตค่ะนี่ หลุดเฟรมซะเนาะกล้องก็ได้ พอใส่ได้เราก็หมุนค่ะ หมุนแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้เราก็ใช้งานได้แล้ว แต่ว่าเราต้องมารอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะว่ามันสิกดได้บ่ <laughs> มันสิสำเร็จบ่ค่ะ เราเฮ็ดลองเบิ่งค่ะ เราก็ไปเห็นคลิปเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มาเราก็มาลองเฮ็ดเบิ่ง เพิ่นแนะนำมาเราก็มาลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ แชร์เป็นความรู้ต่อต่อกันไปเพื่อคนที่ยังบ่รู้เนาะค่ะ คนที่รู้แล้วก็ ก็ ก็ดีค่ะ แต่ว่าอันนี้เราแชร์ นี่ค่ะ เรามาลองกันเบิ่งค่ะ เรียบร้อยแล้วเรามาลองดู ใช้ได้ไหม โอ้ ได้อยู่ค่ะ เย้